สวัสดีครับพี่น้องป้องไปมาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวน้ำกันคือเก่าครับตำบักฮุงคือเก่าพี่น้อง ช่วงนี้บักฮุงออกหลายพี่น้องเอ้ย มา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 แซ่บๆน้ำกันเอาไม่นั่งนี่เหรอ มันไกล หาเด้อพี่น้องเด้อตำบักฮุงตำบักฮุงตำบักฮุงกับน้องโม่คือเก่าล่ะ มาหาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเว้าหลายยายหังใส่โดดเฮา ได้ผักชีลาวมาแก้มพี่น้องมื้อนี้ ชีลาวกับตำบักหุ่งมึงกันดูเข้ากันอยู่บ่ ตำบักหุ่งแบบบ้านๆพี่น้อง อืม ในหนวดปลาหมึก แก้มหน่อยนึงพี่น้อง อืม ใส่กับแคบหมูพี่น้อง อืม ไข่ต้มพี่น้องนะ ผมใส่
กินน้ำแน่
มามา
เอาเย็นเด้อ
ฟังผมเห็นว่า
พูดไปหาป้าเปล่า
อืม
อืม มันแซ่บหรอวะ
วันนี้พร้อมหนูอิ่มแล้วหนูพร้อมแล้ว
อิ่มแล้วก็เดินมาเอง
อืม
หนูอ้วกแล้ว ไม่หนูจะเลยแล้วจะเลยออกมาเป็นกลิ่นโคบแล้ว
พี่น้อง
นี่ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวเลี้ยงกันลงกินน้ำเปล่า
อืม
เพราะ
ครับ
เมื่อกี้หนูจะเลยไปกินโคบแล้ว
เดี๋ยว
จะกินอะไรเนี่ย
กินไหมไข่ต้ม ครับหมูไหมครับ
จะเลยอีกทีนะ เริ่มมันกลัวแล้ว
เอาว่าไงต่อไปเรา ไปไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวก็พาเดินกลับอีก
พาไปไหนพี่พี่อยู่
เดินตามกูไปเก็บห้อย
โอ้
ไปมา มึงไม่ได้เลี้ยงแล้วกูเลี้ยงแทนแล้วคันนี้
เล็ก
อุ้ยฝนจะตกก็นานแน่ใจว่าจะไป เอา let's go
ตัวนี้ ตัวนี้
อ่ะ ปั๊บกูเรียกว่านี้แย่เฮ้ย
ตัวนี้
ไปไป ไหนกางเกงไหนกางเกงออกมาหมดยัง แหมยังมีหอยชูบาอยู่ก็เอียงข้างอย่างเงี้ย
เนี่ย
กางเกงหนูอะ ไปเริ่ม
เผ็ดจวดจัดขนาดพี่น้องเลย
ไป
มันมีแต่สาย เฮ้ย เฮ้ยกินข้าวกันก่อนก่อนนะเฮ้ยกินข้าวก่อนดีกว่า
อะไรนะ
กินข้าวก่อนดีกว่า
ไปกินข้าวก่อนเหรอ
เออกินขอขอกินคำนึงบ้างนะ
มามา เนาะ
โอเค พ่อ
ครับ
พ่อขอกินข้าวก่อน
หนูกินข้าวยังครับ มากินกับพ่อมา
พูดไม่ขอบคุณ โอ้ย
อืม
พ่อ พ่อ
ครับ
อันนี้เป็นที่หมาไหม ไหม
ไม่มีลูกไม่มีแล้ว
มีไหมเนี่ย
ไม่มี
หยุดนะมีตังค์เท่าไหร่ไหมมัน
ไม่ใช่หมูเอาไหม
ไม่เอาโอ้ลูกหนู
ไม่มากิน
พ่อเราขอมานั่งด้วยอะ
ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่โม่งมามาออกออกเนี่ย
พ่อ พ่อหนูขอนั่งเปล่าแบบเย็นๆ
น้ำเปล่าไปอย่างที่ไงครับ
น้ำเปล่าแบบนี้เนี่ย ถ้าทางจะถ้าทางจะเผ็ดง่าย
เอาเลยพี่
กิน
อ
กินแชมเปญก่อนนะ
ร่อย
สดน้ำ
สุดยอด
ไอเผ็ดไอเผ็ดอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
พ่อ พ่อ
ข้าวน้ำกันเด้อล่ะ
พ่อ
ครับ
ปรับ ปรับพ่อโคตรแสบเลย
<laughs>
แสบไหมน่ะ
ครับ
บอกแล้วอย่าไปกินเผ็ดมาก
หงายแรงชมหนูฉันนอกกล่อง เอาไหม
แล้ว
ถือเกลืออยู่
เขียวยาบ กรอบเขียวยาบ
แม่เอาไข่เหรอ
อ่ะเออ เออ
อืมจะสู้เอาดอกกูพี่เอา
โอ้ยมึงเดี๋ยวเผื่อมึง
ไปหายลูกหนึ่ง
มึงหมดพลังอ่ะมึงมึงหมดแล้ว
ใครรักไปวะ
เจ้าเหอะ
เฮ้ยผมมาใกล้ใกล้ใกล้รอบแล้วนี่นา ใกล้รอบแล้วนี่นา
เจ้าแม่ละ เจ้าเหอะ
นะ
อะไรนะ
ใกล้รอบแล้วไอ้หอยที่เราร้อยใกล้รอบใกล้ใกล้รอบแล้ว
อะไรนะ
ใกล้รอบแล้ว ไม่ใช่ อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวหนูนับเอง
นับให้นับให้ป้าฟังนะ หนึ่งร้อยเอาไม่ใช่เหรอ
หนึ่ง
โอ้สุดยอดพี่น้อง
สองสามสี่ สี่
นัวอยู่บ่มื้อนี้
ห้าหก
นัว
อืม
เจ็ด แปด
เขาเจ้าตำคือบ่นัว
เก้า สิบสิบเอ็ด
มื้อใดก็ว่าบ่
ใครตำ
สอง
นัวบ่นัว
เจ้าตัวประจำ
อืม
ให้ไปแดกหน่อย
คือเป็น
สาม
คือเป็นตำสองมื้อบ่นัวจักมื้อ
เฮ็ดอย่างเดียว
เหลืออะไร
สี่นั่นนี่เหรอ
ห้าสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้าหกหก หก หก
อ้าวแล้วหนูแล้วหนูทำงี้ไงนะ
สิบเจ็ด
ปลาแดกครึ่งขวด
หก สิบเจ็ด
มันว่าไหนดิ
แปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองสาม
ผมคิดว่ามันเป็นโปรเลยเฮ้ย อืม
หึ
บ่หนักผงชูรส
อืม
ยี่สิบหก
เดี๋ยวนี้หนักปลาแดกอย่างเดียว
หาน้ำปลาก่อนโอ้โอ้โอ้ย
เผ็ดใช่ไหม
ไม่เข้า
ออกหูอ่ะ
ห้า
ครับ สุดยอดพี่น้องได้พี่น้องเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ